สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ BOON News ประจำวันอังคารที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันยุพาบัณฑิตบุธิสกุล พร้อมทีมข่าว BOON News ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON News ได้ผ่านทาง Facebook BOON News YouTube ข่าว BOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะ และก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมถึงโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ด้วยบุญเก่าที่สั่งสมมาข้ามชาติ และใช้กันไปตลอดเวลา ทุกอนุวินาที บุญเก่าหมดไปทุกวัน ถ้าหมดบุญอย่างสิ้นเชิงเมื่อไหร่ เราก็หมดอายุไข เราอาศัยบุญเพื่อมีชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่เพื่อสั่งสมบุญใหม่ เมื่อบุญเก่าหมดไปทุกวัน บุญใหม่ก็ต้องสั่งสมทุกวัน วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีจัดงานบุญพิธีบูชาครู ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือน และพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดครั้งที่สองค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้าณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี เริ่มด้วยพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นประธานสงฆ์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย และเปิดกรวยบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย วันนี้เป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง คือวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย คือวันไหว้ครูพระต้นวิชา คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารที่ท่านได้บำเพ็ญสมณะแบบทิ้งชีวิตที่วัดโบสถ์บน บางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี ท่านตั้งสัตยาธิฐานว่า ถ้าไม่บรรลุธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุ ก็จะไม่ลุกจากที่ หมายความว่าแม้เลือดเนื้อจะแห้งเหือดไป เหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าไม่ได้บรรลุธรรมก็ให้ตายเสียเถิดจากนั้นทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเพื่อกลั่นกายและใจให้ใสบริสุทธิ์
ใจของเราบริสุทธิ์ผ่อง
ปล่อยวางทุกสิ่ง ผ่อนคลายเบาๆสบายหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
ให้หยุดนิ่งกาย
น้อมระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ด้วยความเคารพเลื่อมใส
คือไม่ได้คิดอะไร
ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย วันนี้จึงเป็นวันสำคัญยิ่งที่ทุกท่านจะต้องปฏิบัติบูชาครู และกล่าวคำบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย กลั่นออกมาจากใจใสๆ เลื่อมใสในพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และเมื่อทุกท่านได้กล่าวบูชาครูเสร็จแล้ว จากนั้นหลวงพ่อได้นำกล่าวบูชาข้าวพระ ซึ่งทางวัดพระธรรมกายได้จัดพิธีบูชาข้าวพระเป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ในทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนของทุกๆเดือน ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนาน พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันด้วยใจใสๆ เบาๆ สบายๆ ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายอาคาร แปดสิบสอง ปี หลวงพ่อธรรมชโย สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรสิริพรด่านวณิช และกัลยาณมิตรคำนวณฐานะโชติพันธ์ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวาย คือกัลยาณมิตรมงคล และกัลยาณมิตรลาวัลย์จิรพัฒนกุล ซึ่งทุกท่านได้ประกอบพิธีกรรมด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ
ปลื้มใจค่ะที่ได้เป็นลูกหลานหลวงปู่นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าชีวิตเปลี่ยนไปนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะ ที่ ธุรกิจหน้าที่การงานก็เติบโตไปทั่วไทยและไปทั่วโลกด้วยนะคะ แล้วก็สำคัญคือหยิบจับอะไรทุกอย่างก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ ก็มีความ รักและก็ศรัทธาหลวงปู่มากๆเลยค่ะนะคะ ก็นั่งธรรมะทุกวันนะคะ แล้วก็ชีวิตนะคะของลูกที่เปลี่ยนไปในวันนี้ก็เกิดจากคำสอนของหลวงปู่นะคะ หลวงพ่อคุณยายนะคะ ที่ ท่านได้ บ่มเพาะแล้วก็ทำให้เรามีชีวิตที่ดีในวันนี้นะคะ บุญบูชาข้าวพระเป็นบุญที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ไม่อยากจะให้ขาดบุญนี้เลยนะคะ เป็นบุญที่เราจะต้องมาเติมเต็มนะคะ แล้วก็ไม่เคยที่จะไม่มาบูชาข้าวพระแม้แต่เดือนเดียว บุญบูชาข้าวพระเป็นบุญเป็นบุญที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ บุญจะหล่อเลี้ยงเราให้มีความสุขและความสำเร็จ แล้วก็ให้มีชีวิตที่ดีนะคะ ธุรกิจหน้าที่การงานต่างๆนะคะ ก็ เติบโตแล้วก็เปลี่ยนไปนะคะ
การนั่งธรรมะเหมือนที่หลวงปู่สอน มันทำให้อ้อมรู้สึกว่าอ้อมนิ่งอยู่ข้างในได้จริงๆ แล้วอ้อมก็เชื่อว่าถ้าอ้อมไม่เจอหลวงปู่ไม่รู้ชีวิตอ้อมจะเป็นอะไรจะเจออะไร เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจอะไรที่ผ่านมา มันทำให้อ้อมได้เริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือครอบครัวที่เรารู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวที่อยู่ในบุญ เป็นครอบครัวธรรมกาย เป็นครอบครัวแก้วที่เราสามารถอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และอ้อมเชื่อว่าหลายๆคนเลยค่ะ ว่าชีวิตดำเนินดีขึ้นอยู่ในศีลในธรรม อยู่ในศีลห้า แล้วก็ปฏิบัติธรรม ทำตามที่หลวงปู่แนะนำชีวิตดีขึ้นอย่างแน่นอนสำหรับตัวอ้อมนะคะ อาจจะไม่ต้องเชื่ออ้อมในวันนี้ แต่ในสิ่งที่อ้อมทำอะค่ะ ดีขึ้นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตใจข้างใน พอจิตใจเราดีใจเราใส ไม่ว่าจะทำอะไรเหมือนที่หลวงปู่ว่า ต้องหยุดและนิ่งอยู่กลางศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเราจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ การมาบูชาข้าวพระอ้อมรู้สึกมันเย็นอยู่ข้างใน รู้สึกได้ถึงบุญรับรู้ถึงมหาปูชนียาจารย์ที่ท่านได้ทำไว้ให้พวกเรา ให้พวกเราได้มาร่วมบุญกันนะคะใช่พูดแล้วก็ยังปลื้ม คือมาทุกครั้งปลื้มทุกครั้ง คือมันสั่นสะเทือนถึงข้างในเลยนะคะ ในในเรื่องของการปลื้มบุญในครั้งนี้ค่ะ
ในภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และสมทบกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดครั้งที่สอง เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันนี้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ได้ร่วมแรงร่วมใจ มาสร้างมหาทานบารมี ทอดผ้าป่าสมทบกฐิน โดยริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตรของคณะท่านเจ้าภาพและประธานพานบัวผ้าป่าธรรมชัย เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี บรรยากาศล้วนเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข สงบ เสงี่ยม สง่างาม ชุ่มเย็นไปด้วยบุญกุศล ทุกท่านเห็นถึงความสำคัญของการทอดผ้าป่าสมทบกฐิน ซึ่งทุกบาทเป็นไปเพื่อการฟื้นฟูและสืบทอดพระพุทธศาสนา โดยก่อนที่จะประกอบพิธีทอดผ้าป่า ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายและใจให้ใสบริสุทธิ์เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่จากการทอดผ้าป่า โดยมีกัลยาณมิตรไพศาลทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนีหิรัญยสิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าป่า ส่วนกัลยาณมิตรจิราภาบุญยบุตร และกัลยาณมิตรเมนทกะศรีสัตนา เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ส่วนในช่วงท้ายคณะประธานได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ตามลำดับด้วยใจที่ปลื้มปิติในการสร้างมหาทานบารมีครั้งใหญ่ในวันนี้ สำหรับพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดในครั้งนี้ ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว โดยครั้งต่อไปครั้งที่สาม จะจัดในวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมารส่วนพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธรรมกายจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สอง พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ
นี่รู้สึกปลื้มมาก เพราะว่าตั้งใจบินมาจากประเทศออสเตรเลียเมืองซิดนีย์นะคะ ก็ตั้งใจมากเลย ปลื้มมากเพราะว่าเอ่ออยู่ที่ออสเตรเลียก็คนละบรรยากาศ วันนี้เรารู้สึกว่าได้ร่วมกับผู้มีบุญหลาย ๆ คนเวลาเวลาเราได้ทำบุญเป็นหมู่เราก็รู้สึกว่าเรามีพลังเป็นทีม มีหลายคนที่เขาตั้งใจมาแล้วเราได้มีส่วนร่วมในวันนี้ซึ่งรู้สึกปลื้มมาก ๆ เลยค่ะ บุญก็สำคัญแต่กฐินเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าเป็นหนึ่งครั้งในปี แล้วก็เป็นบุญที่ไม่ใช่แค่เราทำกับวัดพระธรรมกาย แต่เรารู้ว่า บุญที่เราทำปัจจัยที่เราทำเนี่ยวัดพระธรรมกายก็เอาไปบริจาคให้กับวัดอื่น ซึ่งมันรู้สึกว่าโอ้โหมันได้แบบหลายวัดแล้วก็ได้ ไปเพิ่มไปทั้งประเทศไทยแล้วก็นอกประเทศไทยด้วยก็รู้สึกว่าเราได้ทำบุญหลาย ๆ ต่อก็คือปลื้มมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ทำกฐินกับวัดพระธรรมกาย ก็อาจจะได้ทำกับแค่วัดเดียว แต่อันนี้คือทำได้หลาย ๆ วัดก็รู้สึกว่าบุญมันยิ่งใหญ่มากค่ะ มันได้เติมพลังงานรู้สึกชาร์จแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานเพิ่ม เพื่อที่เราจะได้ตั้งใจเอ่อทำงานแล้วก็เอาเงินเดือนที่เราตั้งใจทำมากๆมาถวายปัจจัย เพื่อที่จะเราได้ทำบุญต่อไปเรื่อย ๆ ค่ะ
นักศึกษาชาวเนปาลและอินเดียได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย ซึ่งมีความประทับใจเป็นอย่างมาก และตั้งใจจะกลับมาฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายอีกค่ะ นักศึกษาชาวอินเดียหนึ่งท่าน และชาวเนปาลหนึ่งท่าน ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย หลังจากที่ได้รู้จักวัดผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก เมื่อมีวันหยุดจากการเรียนจึงได้โอกาสมาเยี่ยมชมวัดด้วยตนเองและต่างรู้สึกมีความสุข ความปิติใจอย่างไม่มีประมาณ โดยทั้งสองท่านเล่าว่า ประทับใจพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายมาก เมื่อได้มานั่งสมาธิและกราบพระประธานที่โบสถ์ และเมื่อได้มาเยี่ยมชมวิหารคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี โสตจันทสโร ยิ่งทำให้ปลื้มปิติใจในวิชาธรรมกาย ที่ท่านได้อุทิศชีวิต เพื่อเผยแผ่ให้ชาวโลกได้รับรู้ นอกจากนี้ทั้งสองท่านยังได้ชื่นชมบรรยากาศในวัดว่า เป็นสถานที่ที่มหัศจรรย์มากๆ สะอาด สงบ เป็นระเบียบ และเหมาะสมอย่างยิ่งต่อการปฏิบัติธรรม แม้ตนจะนับถือศาสนาฮินดู แต่ก็รู้สึกผูกพันกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาก และถือว่าตนเองเป็นครอบครัวศากยมุนี ทั้งยังได้กล่าวด้วยความจริงใจว่า ในอนาคตหวังว่าจะได้มานับถือพระพุทธศาสนาอย่างเต็มที่และยังตั้งใจว่าจะกลับมาฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกาย ทุกครั้งที่มีวันหยุดเรียน พร้อมกับยืนยันความตั้งใจที่จะมาเป็นอาสาสมัครของวัดด้วย และก่อนกลับทั้งสองท่านได้กล่าวขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ต่อการต้อนรับที่อบอุ่น และเป็นกันเองจากเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ทำให้การเยี่ยมชมครั้งนี้มีคุณค่าและมีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมวันเสาร์เบาใจรุ่นที่สองค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ หก กันยายนที่ผ่านมา ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดโครงการปฏิบัติธรรมวันเสาร์เบาใจรุ่นที่สอง โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียง เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ซึ่งนับเป็นอีกวันหนึ่งกับการเติมพลังใจให้ใส ทั้งทำทานรักษาศีลและนั่งสมาธิ ถือเป็นการพักใจ ผ่อนคลายความเครียด เติมบุญและเติมความสุขจากภายใน เป็นวันแห่งการรักษาใจให้ใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ไปด้วยกัน นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ ที่หมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทุกท่านต่างตั้งใจรับฟังธรรมะจากพระอาจารย์เนื่องจากเป็นธรรมะที่เข้าใจง่าย และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ ด้านผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมต่างกล่าวว่า ระหว่างเข้าร่วมโครงการถือเป็นช่วงเวลาที่ได้อยู่กับครอบครัว ได้สั่งสมบุญ ได้นั่งสมาธิ ซึ่งทุกท่านต่างมีความสุขและเบิกบานใจกับการรับฟังธรรมะ และดีใจที่ทางศูนย์ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้และเมื่อจบโครงการไปแล้วก็ตั้งใจจะกลับไปนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องที่บ้านอีกด้วย เพราะสมาธิทำให้จิตใจของเราสงบมากขึ้นค่ะ
เป็นที่น่าชื่นใจ ว่าประเทศไทยเราเนี่ย ยังจัดงานยิ่งใหญ่ มีกฐินสามหมื่นวัดหลวงพ่อ วัดธรรมกายท่านเล็งเห็นความสำคัญ ของวัดไทยของเราที่ยังขาดเพื่อให้เกิดความมั่นคงในบวรพุทธศาสนานั่นเอง การที่จะมีโอกาสทำอย่างนี้ได้ไม่ใช่ง่าย แต่ว่าคณะ ศิษยานุศิษย์ของวัดธรรมกาย ได้ทำขึ้น และก็ทำสำเร็จ
สิ่งที่หลวงพ่อธรรมชโยได้สร้างวัดธรรมกายขึ้น ก็เป็นไปเพื่อวัตถุประสงค์เพื่องานพุทธศาสนาทั้งสิ้น ท่านก็มุ่งหวังที่จะให้สงฆ์นะครับ ได้มีโอกาสมาพบปะ ได้มาพูดคุยเรื่องงานพุทธศาสนาด้วยกัน เพราะเหตุนั้นโครงการมหาสังฆทานต่างๆ จึงเกิดขึ้นที่วัดธรรมกาย พันวัด สองพันวัด สามพันวัด หมื่นวัด สองหมื่นวัด สามหมื่นวัด กฐินสามัคคีก็เช่นกัน หลวงพ่อจะทำบุญแล้วก็เชิญลูกๆของท่าน ผู้นำบุญทั้งในประเทศต่างประเทศช่วยกันส่งเสริมทำบุญ
กฐินสามหมื่นวัด เกิดขึ้น จากความดำริของหลวงพ่อธรรมชโย นะครับ ปีนี้ปีหกแปด ก็มีโครงการ ดำริจากท่านอีกครั้งหนึ่ง
เราเป็นพระด้วยกันต้องหล่อหลอมกันครับเหมือนอาทิตย์ดวงเดียว กฐินนี่แหละครับเป็นกองทัพธรรมหนึ่งที่จะสร้างความสามัคคีพระธรรมกายมาโปรยมาใส่หัวเชื้อให้แล้ว เราก็เพียงดำเนินการตามนั้น
วันนี้ต้องขอ ขอบคุณกฐินสามัคคีของหลวงพ่อธรรมชโย แล้วก็ศิษยานุศิษย์พระสงฆ์ไม่ได้มีอะไรสละชีวิตทั้งชีวิตเลยอะเพื่อพระพุทธศาสนาเราเต็มใจอยู่ในเพศภาวะของความเป็นสมณะเพื่อจะไปสู่ความสงบเพื่อจะไปสู่ความร่มเย็นเราไม่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ที่ทรัพย์สมบัติใดๆแต่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่ามรรคผลนิพพานให้มาใกล้เรา
การที่หลวงพ่อ ธรรมชโย ได้มีดำริจัดให้มีกฐินโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนี่เป็นการแสดงออกซึ่งความสามัคคีในหมู่พุทธบริษัทผมเองก็ขอขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยตลอดทั้งอุบาสกอุบาสิกาแก้วที่รวมใจกันได้สร้างสรรค์งานสิ่งนี้ขึ้นมา
เป็นปณิธานของหลวงพ่อธรรมชโยและหมู่คณะอยากจะดูแลพระพุทธศาสนากฐินเนี่ยคือตั้งใจร่วมบุญกับทุกๆวัดถวายกำลังใจกับคณะสงฆ์ทั้งสังฆมณฑล
โครงการทอดกฐินสามัคคี ทั่วไทย สามหมื่น วัด ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ก็ถือว่าเป็นกุศลศรัทธาบารมีที่ยิ่งใหญ่ ที่พวกเราทั้งหลายได้รับเมตตาจากหลวงพ่อพระธรรมชโย ในการที่จะฟื้นฟูและจรรโลงพระพุทธศาสนา
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ ทางด้านวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าเดือนเกิดค่ะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระตามเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีของประเทศสวีเดนพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าเดือนเกิดโดยมีกัลยาณมิตรรัตนาสมภักดีและกัลยาณมิตรบัวทองโพสีเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรสุวรรณารอดอินและกัลยาณมิตรเตียงทองซอมกระโทกเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัชโดยมีกัลยาณมิตรนิพาพรพิมภาคและกัลยาณมิตรดอกอ้อมีนิสัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนกัลยาณมิตรสุภกันยวนจิตปิยะเป็นประธานกล่าวคำอธิษฐานจิตทางด้านกัลยาณมิตรกสมาอิริกสันเป็นประธานกล่าวคำแผ่เมตตาค่ะ ในโอกาสนี้พระมหาเฉลิมชัยฉันทชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายสต็อกโฮล์มท่านประธานสงฆ์ได้เล่าถึงอานิสงส์ของการบูชาข้าวพระเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าด้วยอาหารเพื่อแสดงความเคารพและระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยผลบุญที่ได้จะส่งผลให้ชีวิตมีความสมบูรณ์ทั้งในด้านอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณมีกินมีใช้ไม่ขาดแคลนเกิดในตระกูลสูงมีหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองครอบครัวมั่นคงและสามารถเข้าถึงธรรมได้โดยง่ายในทุกภพทุกชาติจากนั้นก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ เช่นเดียวกันกับที่วัดพระธรรมกายเวลลิงตันประเทศนิวซีแลนด์ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดค่ะ โดยภายในงานมีกัลยาณมิตรทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่นมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ซึ่งทุกท่านต่างเห็นความสำคัญของการบูชาข้าวพระเพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและเป็นการสั่งสมเสบียงบุญติดตัวไปจนถึงที่สุดแห่งธรรมโดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรและนั่งสมาธิเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะได้สั่งสมมหาทานบารมี จากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้าและกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรการทิตาคลาเวล นำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าบำรุงวัดประจำเดือนกันยายน โดยมีกัลยาณมิตรอัชราทิพชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า ทั้งยังได้น้อมถวายผ้าป่าแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่คณะสาธุชนจะได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรม กองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัดแด่คณะสงฆ์ เมื่อถึงเวลาธรรมกาย คณะสงฆ์และสาธุชน ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมบูชาข้าวพระ ตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ พร้อมทั้งได้ร่วมบูชาครูเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ อีกด้วยค่ะ ทางด้านวัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระ และพิธีทอดผ้าป่าซื้อที่ดินถวายวัดภาวนาซานดิเอโกค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาครู เนื่องในวาระ หนึ่งร้อยแปด ปี วันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยท่านประธานสงฆ์ได้เปิดกรวยสักการะ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้วางพานพุ่มสักการะ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าเพื่อซื้อที่ดินวัดภาวนาซานดิเอโก ในการนี้คณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรสมพรปารเคน และกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายกองบุญระเบียบดอกไม้ โดยมีกัลยาณมิตรศรีมอนแก้วมหาวงศ์ และกัลยาณมิตรกิตรวี ธนหิรันโรจน์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นเป็นพิธีจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะได้ร่วมบูชาข้าวพระ พร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกาย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น by ดี เอ็ม ซี และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวให้โอวาท ถึงความสำคัญของการมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระ ซึ่งนับเป็นบุญใหญ่ เพราะการบูชาข้าวพระเป็นการทำบุญกับพระพุทธเจ้า นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ดังนั้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน หากไม่มีภารกิจใดสำคัญมาก ขอให้ทุกคนได้มาร่วมบูชาข้าวพระกันอย่าให้ขาดค่ะ คุณผู้ชมคะ ในวันนี้ทางบุญนิวส์มีท็อป สิบ การสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ รวมทั้งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ไปติดตามกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สอง จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่สาม จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่สี่ จังหวัดชัยภูมิ อันดับที่ห้า จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่หก จังหวัดนครพนม อันดับที่เจ็ด จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับที่แปด จังหวัดสกลนคร อันดับที่เก้า จังหวัดอ่างทอง และอันดับที่สิบ จังหวัดปทุมธานีค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวงสิบ อันดับที่สอง นครหลวงสิบสี่ อันดับที่สาม นครหลวงหนึ่ง อันดับที่สี่ นครหลวงห้า อันดับที่ห้า นครหลวงหก อันดับที่หก นครหลวงสิบเจ็ด อันดับที่เจ็ด นครหลวงสิบหก อันดับที่แปด แก้วภูธรแปด อันดับที่เก้า นครหลวงเก้า และอันดับที่สิบ นครหลวงแปดค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้ทาง BOON News มีข่าวประชาสัมพันธ์ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมใจกันสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตร เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ล้าน หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรท์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญท่านชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบห้า ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบทบูชาธรรม หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปี พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ถึงวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ศูนย์ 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 และ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข บวก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด สี่ เก้า ห้า หก เก้า สอง และหมายเลข ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด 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 สอง ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทางบุญ News นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่าน ให้ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ขอส่งท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า โลกาธิโป จะนิปโกชายี ผู้คล้อยตามโลกควรใช้ปัญญาเพ่งพินิจ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ